สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารนักเตะ liverpool และนักเตะพรีเมียร์ลีกกันครับ เอ็ดดี้ฮาวอยากได้ตัวอูโกเอกิติเก้กุนซือของสาลิกาดงนิวคาสเซิลยอมรับว่าเขาสนใจอยากได้ตัวอูโกเอกิติเก้กองหน้าชาวฝรั่งเศสของหงส์แดง liverpool มาร่วมทีมจริงๆ แต่ก็ทำไม่สำเร็จและเชื่อว่าปีนี้จะระเบิดฟอร์มในพรีเมียร์ลีกได้แน่นอน กองหน้าหงส์แดงที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เปิดตัวได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งการยิงประตูในเกม Community Shield รวมถึงยิง1จ่าย1ในเกมนัดแรกกับบอร์นมัธด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้นิวคาสเซิลหนองฮาวเองก็อยากได้เอกิติเก้ไปร่วมทีม และพยายามยื่นข้อเสนอไปแต่สุดท้ายนักเตะเลือกมาที่ liverpool แทน ผมชอบเขาจริง ๆ และชอบมาหลายปีแล้วด้วย เขาเป็นคนที่ผมติดตามมานาน เขามีคุณสมบัติที่ดี และแสดงให้เห็นในเกมแรกที่เล่นในพรีเมียร์ลีกแล้ว เป็นเกมประเดิมสนามที่ดีมากกับบอร์นมัธเขามีการเคลื่อนที่ที่ดี ฉลาดเล่นลูกกันกลางอากาศได้ จบสกอร์ได้ยอดเยี่ยมทั้งสองเท้า เขามีคุณสมบัติมากมายที่จะประสบความสำเร็จในพรีเมียร์ลีก ก่อนที่จะต้องเจอกันในวันจันทร์นี้ฮาวย้ำว่า งานของเราคือต้องทำให้เขาเล่นแบบเงียบๆ คุมเขาให้ได้ แต่เขาจะเป็นภัยคุกคามทุกทีมแน่นอนในปีนี้ นิวคาสเซิลต้องการหาตัวแทนอีซักให้ได้ก่อน นิวคาสเซิลเล็งตัวอดีตเพื่อนร่วมทีมของอเล็กซานเดอร์อีซักเป็นเป้าหมายกองหน้าคนใหม่ นิวคาสเซิลอาจพิจารณาหาอดีตเพื่อนร่วมทีมเรอัลโซซิดาดเพื่อแทนที่อเล็กซานเดอร์อีซักขณะที่การล่าตัวกองหน้าตัวเป้าคนใหม่ยังคงดำเนินต่อไป อนาคตของอีซักที่นิวคาสเซิลดูเหมือนจะไม่แน่นอน แม้ว่าเอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมจะยืนยันเมื่อวันศุกร์ว่าเขายินดีที่จะนำเขากลับมาอยู่ในทีมอีกครั้งฮาวกล่าวกับผู้สื่อข่าวก่อนเกมกับ liverpool ว่า สถานการณ์ดูเหมือนจะใกล้จะจบลงแล้ว และอาจมาพร้อมกับการย้ายทีมด้วยสถิติของอังกฤษสู่แอนฟิลด์แถลงการของนิวคาสเซิลเมื่อวันพุธไม่ได้ปฏิเสธการขาย แต่เพียงระบุว่าต้องมีเงื่อนไขบางอย่างเพื่อให้อีซักสามารถย้ายทีมได้ตามที่เขาต้องการ หนึ่งในนั้นก็คือการหาตัวแทนที่เหมาะสม และเครกโฮปจากเดอะเมลรายงานว่าขณะนี้มีการพูดถึงอเล็กซานเดอร์เซอร์ลอตกองหน้าของแอตเลติโกมาดริดเป็นตัวเลือกอยู่ คอนเฟิร์มเอ็ดดี้ฮาวยืนยันว่ารู้มาตลอดอีซักขอย้ายทีม เอ็ดดี้ฮาวยอมรับในงานแถลงข่าวก่อนเกมพบ liverpool ว่า เขารู้ตั้งแต่ปลายฤดูกาลที่แล้วว่าอเล็กซานเดอร์อีซักต้องการย้ายทีม ใช่ผมกับอเล็กซ์ได้คุยกันตอนท้ายฤดูกาลผมจะไม่ปฏิเสธเรื่องนี้ ผมย้ำเสมอว่าการพูดคุยแบบส่วนตัวควรเป็นเรื่องส่วนตัว แต่เราได้คุยกันตอนจบฤดูกาลแล้ว ในขณะที่เครกโฮปนักข่าวสายนิวคาสเซิลของเดลี่เมลก็ยืนยันว่าสโมสรพยายามที่จะหาคนมาแทนที่อีซักแล้ว แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครย้ายเข้ามา จนทำให้สถานการณ์ปัจจุบันตึงเครียดแบบสุดๆ นิวคาสเซิลรู้ตั้งแต่จบฤดูกาลว่าอเล็กซานเดอร์อีซักต้องการย้ายออก นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาสนใจในตัวเจาเปโดร ดีแลบ เอกิติเก้ หรือเซสโก ซึ่งเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์เข้ามาแทนการขายอีซักได้ ใช้คำว่าแทนอีซักนะ ไม่ใช่แทนคัลลัมวิลสัน จนถึงวันนี้พวกเขาก็ยังหวังว่าจะมีกองหน้าเข้ามา โยอันวิซ่าก็น่าจะมีความคืบหน้าต่อวันนี้ ขณะที่ความสนใจในตัวอเล็กซานเดอร์โซลอตกองหน้าทีมชาตินอร์เวย์ก็เริ่มมีมากขึ้น หลังจากดูท่าว่าวูล์ฟแฮมตันจะไม่อยากขายยอร์เกนสแตนลาเซนให้ อีซักไม่ได้ลงเล่นแน่นอน เอ็ดดี้ฮาวกุนซือนิวคาสเซิลยืนยันว่าอเล็กซานเดอร์อีซักจะยังไม่ได้ลงเล่นในเกมที่พบกับหงส์แดง liverpool ในวันจันทร์นี้ พร้อมทั้งรู้สึกเสียใจต่อแถลงการณ์ของนักเตะ เพราะคิดว่าน่าจะเคลียร์กันหลังบ้านมากกว่า กุนซือสาลิกาดงให้สัมภาษณ์ก่อนเกมสุดสัปดาห์นี้ ซึ่งแน่นอนว่าคำถามที่นักข่าวรอถามก็คือเรื่องของอเล็กซานเดอร์อีซัก เขาจะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมในสุดสัปดาห์นี้ สโมสรต้องเร่งดำเนินการเพื่อประโยชน์สูงสุดของนิวคาสเซิลและจะทำแบบนั้นในทุกสถานการณ์ เรื่องนี้มันใกล้จะจบหรือจบลงในเร็วๆนี้ มันเป็นช่วงเวลาที่น่าเศร้า ความต้องการของผมคือเรื่องนี้ไม่ควรออกมาต่อสาธารณะ มันควรจัดการกันหลังบ้าน แต่เมื่อถึงเวลาจำเป็นสโมสรก็ต้องพูดบ้าง และเป็นการพูดที่สมเหตุสมผลดี เขายังมีสัญญากับเรา ยังเป็นนักเตะของเรา ความปรารถนาของผมคืออยากให้เขาได้ลงเล่นในวันจันทร์นี้ ซึ่งเขาจะไม่ได้ลงเล่น และนั่นเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย แต่ผมอยากเห็นเขาในเสื้อนิวคาสเซิลอีกครั้งอย่างแน่นอน 100% หงส์เรืออยากได้เด็กบราซิล Global สื่อบราซิลออกมารายงานข่าวว่าหงส์แดง liverpool และเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้มีการติดต่อกับสโมสรฟลูมิเนนเซ่เพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการย้ายทีมเขาอิซาเก้เซเวริโนซินวา ดาวเตะวัย 18 ปีที่ตกเป็นข่าวอย่างหนักมากกับชักตาโดเลส ทีมดังของยูเครน แต่ทางสโมสรจากบราซิลยืนยันแล้วว่าไม่พร้อมปล่อยไปไหนทั้งสิ้น รายการดังกล่าวอ้างว่าฟลูมิเนนเซ่เพิ่งปฏิเสธข้อเสนอ 6 ล้านปอนด์ของทีมจากยูเครนไป แต่ก็มีรายงานว่าทีมพร้อมกลับมาใหม่ด้วยค่าตัวที่สูงขึ้น Global เชื่อว่าทั้ง liverpool และแมนซิตี้มีการสอบถามแต่ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอจริงจัง ซึ่งซินวาเพิ่งเซ็นสัญญากับทีมไปจนถึงปี 2029 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ภาวะผู้นำเต็มเปี่ยม ที่ liverpool ทุกคนเปรียบเสมือนพี่น้องสำหรับผมรู้สึกว่าผมมีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบต่อทุกคน ถ้าผมรู้สึกว่ามีใครสักคนรู้สึกแย่หรือกำลังถูกวิจารณ์มากเกินไป ผมก็รู้สึกว่าตัวเองมีส่วนรับผิดชอบนั้นด้วย มันเจ็บปวดสำหรับผมเหมือนกัน พวกเราทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อทำผลงานให้ดี ไม่มีใครอยากทำผลงานไม่ดีหรอก แต่เราก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน นั่นคือสิ่งที่ผมคิด และทีมของเราก็ไม่ได้มีเพียงแค่ผมคนเดียวที่ทำเรื่องนี้ ผมยังมีกลุ่มเล็กๆ รอบตัวอย่างร็อบโบ โม อาลีโจ ซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่อยู่กับสโมสรมาหลายปี พวกเขาก็ต้องทำหน้าที่นี้ด้วย และพวกเขาก็กำลังทำอยู่ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆ หลุยส์ ดิอาซเดนเนบุนเดสลีกาให้กับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเกมถล่มไลป์ซิก 6-0 เมื่อคืนที่ผ่านมา ฟอร์มของหลุยส์ ดิอาซในนัดนี้อยู่ครบ 120 นาที ยิง 1 จากโอกาสเพียงครั้งเดียว แอสซิสต์2เยอะที่สุดในทีม สร้างโอกาส 4 ครั้งมากที่สุดในทีม ผ่านบอลแม่น 88% 44/50 ครั้ง เลี้ยงผ่านคู่แข่ง 4 ครั้งมากที่สุดในทีม เรตติ้ง 9.5 เป็นรองแค่เคนที่ได้เต็ม 10 สถิติเบื้องหลังยิ่งโหดเข้าไปอีก เพราะแค่ 2 เกมแรกกับบาเยิร์น ดิอาซทำไปแล้ว 2 ประตูบวก 2 แอสซิสต์พร้อมพ่วง 1 แชมป์ติดมือทันที โซแคมเบลอดีตกองหลังระดับตำนานของอาร์เซนอลเชื่อว่าไอ้ปืนใหญ่คงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลที่แล้วไปแล้ว ถ้ามีวิกเตอร์โยเคเลสอยู่ในทีมตั้งแต่ตอนนั้น ซีซั่นที่แล้วอาร์เซนอลโชว์ฟอร์มโดดเด่นทั้งเกมรับและแดนกลาง แต่ปัญหาคือขาดกองหน้าตัวเป้าทำประตูได้สม่ำเสมอทำให้ทีมของมิเกลอาร์เตต้าจบเพียงรองแชมป์3ฤดูกาลติดต่อกัน แคมเบลกล่าวอย่างมั่นใจว่า ผมเชื่อว่าถ้าเกิดวิกเตอร์โยเคเลสมาอยู่กับอาร์เซนอลตั้งแต่ฤดูกาลก่อนอาร์เซนอลก็คงได้แชมป์ลีกไปแล้ว พวกเขาขาดเพียงจิ๊กซอว์เพียงชิ้นเดียว นั่นคือการมีแนวรับที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าชุดเดิม อัปเดตตลาดเตะพรีเมียร์ลีกครับ หน้าที่โกล์ใหม่แมนยูส่องโปรไฟล์เซนเนอร์แลมเมนมีดีแค่ไหน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะเสริมทัพครั้งสำคัญในตำแหน่งผู้รักษาประตู หลังจากมีรายงานว่าใกล้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวเซนเนอร์แลมเมนนายทวารดาวรุ่งชาวเบลเยียมจากรอยัลอันทเวิร์ปซึ่งแลมเมนส์ได้รับฉายาว่านิวติบัวกูตัว ซึ่งทำให้แฟนบอลหลายคนสงสัยว่าเขาเป็นใคร และมีคุณสมบัติเหมาะสมกับทีมปีศาจแดงหรือไม่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความคืบหน้าในการเจรจาคว้าตัวเซนเนอร์แลมเมนผู้รักษาประตูชาวเบลเยียมของรอยัลอันทเวิร์ปโดยนักเตะตอบตกลงที่จะย้ายมาเรียบร้อย ส่วนค่าตัวอยู่ที่เกือบๆ 20 ล้านยูโร หรือประมาณ 760 ล้านบาท ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงาน ท็อตแนมฮอสเปอร์เตรียมยื่นข้อเสนอขอซื้อซาวินโยปีกดาวรุ่งชาวบราซิเลียนของแมนเชสเตอร์ซิตี้รอบใหม่ ด้วยวงเงินที่สูงกว่า 70 ล้านยูโร หรือประมาณ 2,660 ล้านบาท ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงาน เวสต์แฮมยูไนเต็ดมีความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับลอเรนโซ เปลเลกรินีกองกลางทีมชาติอิตาลีที่ปัจจุบันเหลือสัญญากับ AS โรมาแค่ปีเดียว โดยหมาป่าแห่งกรุงโรมตั้งค่าตัวไว้ 10 ล้านยูโร หรือประมาณ 380 ล้านบาท แต่เวสต์แฮมเล็งจ่ายแค่ 5 ล้านยูโร หรือประมาณ 190 ล้านบาท คอริเอสดีโรสปอร์ตรายงาน เอเวอร์ตันบรรลุข้อตกลงคว้าตัวไทเลอร์ ดิปลิงปีกดาวรุ่งชาวอังกฤษของเซาท์แฮมป์ตันที่ราคา 42 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,848 ล้านบาท ซึ่งในข้อตกลงนั้นเซาท์แฮมป์ตันมีเงื่อนไขที่จะได้รับเงินส่วนแบ่งจากการย้ายทีมครั้งต่อไปของดาวเตะวัย 19 ปีด้วย ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงาน ถ้าชอบคลิปแบบนี้ดูง่ายฟังสบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ขอบคุณครับ